แนะนำบท Alเกาะลัม บท Alเกาะลัมเป็นบทมักกิยะห์มี52องค์การ บทนี้ได้กล่าวถึงเรื่องสำคัญหลัก3เรื่องด้วยกัน 1. เรื่องศาล ซึ่งพวกปฏิเสธชาวมักกะนำมาเป็นข้ออ้างเกี่ยวกับการเรียกร้องเชิญชวนของมุฮัมมัดอิบนูอับดุลลาห์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม 2. เรื่องของชาวสวน เพื่อชี้แจงถึงผลของการเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ 3. โลกอาคิเราะห์ที่มีทั้งความน่ากลัวและความรุนแรงของวันนั้นและสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับสองกลุ่มคือบรรดามุสลิมและพวกปฏิเสธศรัทธา แต่เป้าหมายหลักซึ่งบทนี้กล่าวมากคือเรื่องการยืนยันการเป็นนบีของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บทนี้ได้เริ่มด้วยการกล่าวถึงตำแหน่งอันสูงส่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เกียรติยศของท่าน และการปลีกตัวให้พ้นจากข้อกล่าวหา ซึ่งพวกมุชริกีนได้กล่าวหาท่านว่าเป็นบ้าและที่ได้แจกแจงมัญญาตอันยิ่งใหญ่ของท่านและความดีงามอันสูงส่งของท่าน และบทนี้ได้กล่าวถึงท่าทีของคนชั่ว ที่มีต่อการเรียกร้องเชิญชวนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้สำหรับพวกเขาคือการลงโทษและการตอบแทนที่สาสม ต่อมาในบทได้ยกอุทาหรณ์ถึงพวกกุฟฟาร์ชาวมักกะห์ ที่ปฏิเสธความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ ด้วยการส่งศาสนทูตคนสุดท้ายมายังพวกเขา และการปฏิเสธของพวกเขา ในเรื่องนั้น ด้วยเรื่องราวของชาวสวนซึ่งครอบครองสวนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้โดยที่พวกเขาเนรคุณต่อความโปรดปรานของอัลลอฮ์ พวกเขาได้หวงแหนสิทธิของคนยากจนอนาถาอัลลอฮ์จึงทรงทำให้สวนของพวกเขาพินาศและทำให้เรื่องของพวกเขาเป็นนิทัศน์อุทาหรณ์แก่ผู้ที่ใคร่ครวญ ต่อจากนั้นบทได้เปรียบเทียบบรรดามุมินผู้ศรัทธากับคนชั่ว ทั้งนี้ตามรูปแบบของอัลกุรอานในการรวมระหว่างการชักชวนให้กระทำความดีและการขู่สำทับให้ละเว้นจากการทำความชั่ว บทนี้ได้กล่าวถึงวันกิยามะห์สภาพและความน่ากลัวของวันนั้นและท่าทีของคนชั่ว และได้จบลงด้วยการให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอดทนต่อการทำร้ายของพวกมุชริกีน
بسم الله الرحمن الرحيم.
ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอ
نون والقلم وما يسطرون.
นูน ขอสาบานด้วยปากกาและสิ่งที่พวกเขาขีดเขียน
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
ด้วยความโปรดปรานแห่งพระผู้อภิบาลของพวกเจ้า เจ้าไม่ได้เป็นผู้เสียสติ
وإن لك لأجرا غير ممنون.
และแท้จริงสำหรับเจ้านั้นมีผลตอบแทนอย่างมิขาดสาย
وإنك لعلى خلق عظيم.
และแท้จริงเจ้านั้นอยู่บนคุณธรรมอันใหญ่หลวง
فستبصر ويبصرون.
แล้วเจ้าจะได้เห็นแล้วพวกเขาก็จะได้เห็น
بأيكم المفتون.
ว่าผู้ใดในหมู่พวกเจ้าคือคนวิกลจริต
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
แท้จริง พระผู้อภิบาลของเจ้านั้น พระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่หลงออกจากทางของพระองค์ และพระองค์ทรงรู้ดียิ่งถึงผู้ที่อยู่ในแนวทางที่ถูกต้อง
فلا تطع المكذبين.
ดังนั้นเจ้าอย่าได้ปฏิบัติตามผู้ปฏิเสธศรัทธาเลย
ودوا لو تدهن فيدهنون.
พวกเขาใคร่ที่จะเห็นว่าหากเจ้าอ่อนข้อและพวกเขาก็จะอ่อนข้อตาม
ولا تطع كل حلاف مهين.
และเจ้าอย่าปฏิบัติตามทุกคนที่เป็นผู้สาบานที่ต่ำช้า
هماز مشاء بنميم.
ผู้นินทาตระเวนใส่ร้ายผู้อื่น
مناع للخير معتد أثيم.
ผู้ขัดขวางการทำความดีผู้อธรรมผู้มีบาปหนา
عتل بعد ذلك زنيم.
เป็นคนหยาบคายยิ่งกว่านั้นยังเป็นคนหยาบช้าอีกด้วย
أن كان ذا مال وبنين.
โดยถือว่าเขาเป็นผู้มีทรัพย์สินและมีบุตรหลานมาก
إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
เมื่อบรรดาโองการของเราถูกอ่านแก่เขาเขากล่าวว่ามันเป็นนิยายสมัยโบราณ
سنسمه على الخرطوم.
เราจะตีตราบนปลายจมูก
إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا ليصرمنها مصبحين.
เราได้ทดสอบพวกเขาดังเช่นที่เราได้ทดสอบบรรดาเจ้าของสวนเมื่อพวกเขาสาบานว่าจะเก็บเกี่ยวผลของมันในยามรุ่ง
ولا يستثنون.
และพวกเขาไม่ได้กล่าวคำว่าอินชาอัลลอฮ์
فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون.
ดังนั้นการลงโทษจากพระผู้อภิบาลของเจ้าก็ได้ทำลายสวนนั้นขณะที่พวกเขากำลังนอนหลับอยู่
فأصبحت كالصريم.
ครั้นเมื่อตอนเช้ามันก็กลายเป็นเช่นสิ่งถูกตัดอย่างราบเรียบ
فتنادوا مصبحين.
ดังนั้นพวกเขาจึงกู่ตะโกนให้ตื่นแต่เช้าตรู่
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
จงเข้าไปในสวนของพวกเจ้าในตอนเช้าตรู่เถิด หากพวกเจ้าต้องการจะเก็บผลไม้
فانطلقوا وهم يتخافتون.
แล้วพวกเขาพากันออกไป โดยพวกเขาพูดกระซิบซึ่งกันและกันอย่างเบาๆ
ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين.
ว่าวันนี้อย่าได้ให้คนยากจนขัดสนสักคนหนึ่ง เข้าไปหาพวกเจ้าในสวนนั้น
وغدوا على حرد قادرين.
แล้วพวกเขาก็ได้ออกไปแต่เช้าตั้งใจว่าจะเก็บผลไม้ให้หมดก่อนที่คนยากจนจะเข้าไปในสวน
فلما رأوها قالوا إنا لضالون.
ครั้นเมื่อพวกเขาเห็นสวนอยู่ในสภาพที่ถูกทำลาย พวกเขาก็กล่าวขึ้นว่าแท้จริงเราหลงทางเสียแล้ว
بل نحن محرومون.
บางคนกล่าวว่าเปล่าดอกพวกเราถูกหวงห้ามสิทธิ์เสียแล้ว
قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون.
คนที่มีสติปัญญาคนหนึ่งในหมู่พวกเขากล่าวว่า ฉันไม่ได้บอกพวกเจ้าดอกหรือว่าทำไมพวกเจ้าจึงไม่กล่าวสดุดีอัลลอฮ์
قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين.
พวกเขาจึงกล่าวว่าพระผู้อภิบาลของเราผู้ทรงมหาบริสุทธิ์ แท้จริงเรานั้นเป็นผู้อาธรรม
فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون.
และบางคนในหมู่พวกเขาก็หันไปต่อว่าซึ่งกันและกัน
قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين.
พวกเขากล่าวว่าโอ้ความหายนะประสบแก่พวกเราแล้ว เพราะเราเป็นผู้ฝ่าฝืน
عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون.
บางทีพระผู้อภิบาลของเราจะทรงเปลี่ยนสิ่งที่ดีกว่าให้แก่เรา แท้จริงเราหวังในความอภัยต่อพระผู้อภิบาลของเรา
كذلك العذاب ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
เช่นนั้นแหละการลงโทษและแน่นอนการลงโทษในปรโลกนั้นยิ่งใหญ่กว่าหากพวกเขารู้
إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم.
แท้จริงสำหรับบรรดาผู้ยำเกรงณที่พระผู้อภิบาลของเขานั้นคือสวนสวรรค์อันบรมสุข
أفنجعل المسلمين كالمجرمين.
ดังนั้นเราได้ปฏิบัติแก่บรรดาผู้เป็นมุสลิมเสมือนกับเราได้ปฏิบัติกับผู้กระทำผิดกระนั้นหรือ
ما لكم كيف تحكمون؟
เกิดอะไรขึ้นแก่พวกเจ้า ทำไมพวกเจ้าจึงตัดสินเช่นนั้น
أم لكم كتاب فيه تدرسون؟
หรือว่าพวกเจ้ามีคัมภีร์ไว้สำหรับอ่าน
إن لكم فيه لما تخيرون.
ซึ่งในคัมภีร์นั้นมีสิ่งสำหรับพวกเจ้าที่พวกเจ้าจะเลือกเอาได้
أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون.
หรือว่าพวกเจ้ามีสัญญาผูกพันกับเราจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ ว่าแท้จริงสำหรับพวกเจ้านั้นจะได้กระทำตามที่พวกเจ้าตัดสินเอาไว้
سلهم أيهم بذلك زعيم.
มุฮัมมัด จงถามพวกเขาดูว่าคนใดในหมู่พวกเขาจะเป็นหัวหน้าในการตัดสินเรื่องนั้น
أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين.
หรือว่าพวกเขามีหุ้นส่วนกับอัลลอฮ์ ก็จงให้พวกเขานำหุ้นส่วนของพวกเขามาหากพวกเขาพูดจริง
يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون.
วันที่หน้าแข้งจะถูกเปิด ในวันกิยามะห์ พระเจ้าจะมาตัดสินคดีหน้าแข้งของพระองค์จะถูกเลิกขึ้น และพวกเขาจะถูกเรียกให้มากราบแต่พวกเขาไม่สามารถที่จะกราบได้
خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون.
สายตาของพวกเขาจะละห้อยความต่ำต้อยจะปกคลุมพวกเขา และแน่นอนพวกเขาเคยถูกเรียกให้มากราบแล้ว ขณะที่พวกเขาอยู่ในสภาพที่ปลอดภัย
فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
ดังนั้นจงปล่อยให้ข้าจัดการเถิด สำหรับผู้ปฏิเสธต่อคัมภีร์อัลกุรอานเราจะนำพวกเขาสู่การลงโทษทีละขั้น โดยที่พวกเขาไม่รู้
وأملي لهم إن كيدي متين.
และข้าจะประวิงเวลาให้แก่พวกเขา แท้จริงอุบายของข้านั้นแข็งแรงนัก
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
หรือว่าเจ้าได้ขอค่าตอบแทนจากพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงแบกภาระหนักเพราะมีหนี้สิน
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
หรือว่าพวกเขารู้สิ่งเร้นลับและพวกเขาก็บันทึกเอาไว้
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
ดังนั้นเจ้ามูฮัมหมัด จงอดทนต่อไปเถิดต่อข้อชี้ขาดของพระผู้อภิบาลของเจ้าและอย่าเป็นดังเช่นเจ้าของปลา ขณะที่เขาวิงวอนเขาอยู่ในสภาพที่ระทมทุกข์
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم.
หากไม่ใช่เพราะความเมตตาจากพระผู้อภิบาลของพวกเขามีมายังเขาแล้ว เขาคงถูกเหวี่ยงไปยังที่โล่งเตียนและเขาจะถูกตำหนิด้วย
فاجتباه ربه فجعله من الصالحين.
แต่พระผู้อภิบาลของเขาทรงคัดเลือกเขาและส่งให้เขาอยู่ในหมู่ผู้กระทำความดี
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานั้นสายตาของพวกเขาแทบมองจ้องเขม็งไปยังเจ้า เมื่อพวกเขาได้ยินอัลกุรอานพวกเขาก็กล่าวว่าแท้จริงเขาเป็นคนบ้าแน่ๆ
وما هو إلا ذكر للعالمين.
แต่อัลกุรอานนั้นไม่ใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติในสากลโลก